โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ไม่บอกว่าห้ามมีความรัก
ตกลงกันแล้ววันนั้นน่ะ
ไปให้นะครับไปให้
เราจะนัดกันเจอไหนหรือเปล่า
แลนเขียวแลนเขียว
ได้เราจะไปเล่นโกโกดักกันใช่ไหม
ไอ้เกล
เราทำหนักกว่านี้
บ้านต้องทิ้งรถขนาดนี้เลยเหรอพี่ยู
อุ้ยขอโทษค่ะพี่ปุ๊กเลี้ยง
โอ้ยอยู่นี่ครับ
เขาเพิ่งเข้าเกมมาได้2 วัน เอาเลย
เพื่อนมันฟังได้ไหมเนี่ย
แล้วไงอ่ะต่อไปเราก็ปรึกษากันนี่ว่าคนไหนคุยกับคนไหนบ้าง
เกลว่าพี่ไปเปลี่ยนผมหน่อยเว้ย
มีคนถามหาพี่พุดดิ้งอ่ะที่เขาใส่แว่นดำๆอ่ะ
ใครเหรอ
หน้ายาวๆ
สีอะไร
หน้ายาว
เขาถามว่าไงอ่ะ
ไม่รู้เขามาถามหาพี่ที่เนี่ย
ยองยองชัว
ที่แลนด์
พี่หยองแน่เลยหน้ายาวๆอ่ะ
อุ้ย
พี่
พี่หมอ
พี่ให้หนูก่อน
อ๋อวันนี้กูให้ไปแล้ว
เขาอยู่ตรงข้ามเนี่ย
1300พี่
เกียวพี่ขอไอติมไปดิเลข890ด่วนเลย
เกียวพี่ขอด้วยเกียว
หนูบอกแล้วหนู
พี่ขอด้วยพี่ขอด้วยโอ้คือมีอะไรให้พวกพี่บ้างเนี่ย
มีอะไรให้พวกพี่บ้างเนี่ย
ไม่มีอะไรตอบแทน
น่ารักให้พี่ไง
อะไรทำดีๆดิ
คิดถึงอ้วนจังเลย
ละเขาคิดถึงมึงอ่ะ
มึงนั่นแหละ
พี่บอกหนูแย่พี่พีนะให้หนูแล้วนะพี่บอก
เดี๋ยวไปซื้อไอติมให้พี่หน่อยดีเร็ว
ท็อปท็อปท็อปปอยแย่
บินจะบอกอะไร
ปอยแย่ปอยแย่
890
แย่เรื่องอะไร
แย่แย่มีเงินให้ไหมช่วงนี้ไม่มีตังค์ใช้เลย
เฮ้ยน้องน้องมิเกลขอด้วยน้อง
เดี๋ยวหนูไปซื้อกับหม
คืออะไร
โอ้มีตังอยู่10 บาทอ๋อมันซื้อธนาคารได้นี่นะ
มีให้เพื่อนติดตัวไหมครับนี่
979
นี่
685
นี่ค่ะขอบบูค่ะ
ครับ
นายหนูตั้งหนูล่ะ
พังผ่านอันนี้
น้องหนูแย่
ไหนอุ้มพี่ซิอุ้มพี่ซิ
ไม่เอาผมห้ามดุม
อะไรมันกอดได้แล้วไม่ใช่หรอ
กอดได้แล้วไม่ใช่หรอ
บิลลี่อะไร
ไม่เอาตังค์หรอ
ไม่ขอบิลลี่
ขอบิลลี่ทำไมโอ้ย
จะให้สัก40,000
แต่พี่
อะไรมาขอทำไมเนี่ยมาขอไปขอบิลลี่
ให้แล้วแหละ
โอ้ยหน่อยมันขอเพื่อนไม่ได้เลยโอ้ยชอบมันเหนือเข้าใจแล้วอ่ะทุกอย่าง
เท่าไหร่ละ
เราเข้าใจหมดแล้วเว้ย
50,000
พี่นะให้50,000
มันโอนแป๊บนึงมันโอนไม่ได้
เดี๋ยวรักพี่บ๊อบน้อยลงแล้วรักพี่
ดูดิ
เอารักน้อยลงก็ไม่ได้ดิรักน้อยลงก็ไม่ได้ดิ
ให้เดว
เอาไม่เอาไม่เอาละถ้างั้นอ่ะไม่ให้ละ
งั้นเดวไม่รักแล้ว
เอาไม่รักก็ไม่เอานะตังค์
กดใหม่
ให้เดวสีเดวจะได้
เมื่อกี้กินน้ำอยู่มันกดไม่ได้
เอาเท่าไหร่
เอา20,000พอ
เลข
1321ค่ะ
20,000พอ ถามที่พี่อะพอไหม
ที่สูงเลย
โอ้โห เงินคือตัวแปรสินะ อือหือ จะได้จากใครมาวะเนี่ย
ไม่มีมันเป็นในนี่
หวังว่าป้าเราไม่ใช่เป็นแบบนี้นะ
ไม่มีใครสอน
ไม่บ๊อบแล้วคือยังไงเนี่ยแล้วป๊าป๊าของนามิเขาไปเนี่ยเขาไปเขาไม่เขาปล่อยให้นามิอยู่คนเดียวเตะทำเหมือนคนไม่มีพ่อไม่มีอะไรเลยเนี่ย
บางเขาไม่ค่อยว่าง
เขาจะตายเหรอ
ฮะ ดูพูดกับบอส
เขาไม่ค่อยว่างไม่ได้แปลว่าเขาตาย
นามิป๊าป๊านามิจะตายแล้ว
กูว่าไม่ใช่ป้านามีแล้วที่จะตายเมื่อกี้นะ
กูว่าเขาเนี่ยแหละ เมื่อกี้เนี้ย เสียงมันคนใกล้ตายเลย แต่พี่เก็บรถกันนะมิเดล
มีคนอื่น
มีเดียว
มีเดล น้องชื่อมีเดลอ่ะ
พี่บ๊อบพี่เลย
นามิทำอะไรเนี่ยนามิ
อะไรคือ daddy จะตายอ่ะ
ไม่มีไม่ได้จะตายเขาไม่ค่อยว่าง
เขาเข้าโรงพยาบาลเหรอแล้วเขาก็ไม่ยอมบอกนามิใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่บอสนะ
พี่เขาเข้าอุ้ยเขาเข้าโรงพยาบาลแล้วไม่ยอมบอกนามิใช่ไหมกลัวนามิเป็นห่วงใช่ไหมอ่ะ
เข้าโรงพยาบาลอะไรเขาไม่ได้เข้าเขาไม่ค่อยว่าง
พี่ไม่ต้องโกหกเราหนูว่านามิเขาเด้าใจพี่บอก นามิไป
พูดความจริงไปเลย
อะไร daddy เราอ่ะไม่ได้เป็นอะไรเขาไม่ค่อยว่างงานเยอะ
พี่บอกนามิไปตรงๆเหอะนามิก็เป็นลูกเขานะ
ใช่พูดไปตรงๆเหอะพูดดีกว่า
คือเขาอ่ะไม่ค่อยว่างเราไปฟังเพื่อนเรามากเนี่ยมั่วส่งมากเลยเนี่ย
พี่นามิเขาก็โตแล้วเขาอาจจะเสียใจนิดนึงแต่พ่อเขาเลยนะพี่
โอ้โห
พี่นี่นะบอกไปตรงๆเหอะอย่าปิดบ้านเลย
ปิดบังอะไรพี่ไม่ได้ปิดบังเขาไม่ค่อยว่างเขางานเยอะ เขาก็เลยไม่ค่อยได้เข้ามา เขาไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้น
เพื่อนบอกว่า
เราเชื่อใครคือพี่คนในแก๊งพี่คนในแก๊งพี่คนในแก๊ง
เราจะเล่นกันอยู่ไหมครับทุกคน
พี่กาเรน
คนดักกันไหม
พี่ไม่ได้เป็นอะไรฮาร์ดอยู่ตัวเนี้ย
ใช่ครับไม่ได้เป็นไรครับ
อยู่นะเล่นไหมเนี่ยอยู่นะ
ยอ
จุดหน้า ครับ
ไหนล่ะ
เราไปฝั่งนู้นกันไหม
อาวุธที่เก็บไว้
ไม่เราไปฝั่งตรงข้ามกัน
ไม่มีตังค์เลยไม่ได้ฟาร์มเลย ถ้ามีให้ละ
พี่ยูไปไหนกันมาดิ
มาแล้วเอออะไรเออเป็นไรเป็นไร
ใครแกล้งให้อยู่
ไอ้บ๊อบน้องแย่
ก็พี่ยู
มึงอะ
ตายหนู
เหลือ
มึงอะเหลือมึงคนเดียวเนี่ยเวน
ไม่มีตังค์ไม่ฟาร์มไม่ได้ฟาร์ม
แต่หัวไอ้มาซ้ำอยู่กลางถนนนะเมื่อกี้
มีที่ผมอยู่2 แสน
ทำไมเราต้องมายืนตรงที่เขาเก็บรถ
แป๊บนึงนะ
ไว้โดนชนเหรอ
เฮ้ยพี่กาโมอยู่ไหนวะเอาตังค์มาให้หน่อย500,000ด่วนเลย
ฝั่งเขาคนเยอะ
พี่กาโม
ไหนคะ
พี่ไม่มีตังค์เลย
เล่นพี่ไฮอยู่นะ
ไม่ได้
คือเล่นติด
เข้ามาเลย
อยู่ตอนเนี้ยเล่นออกไม่ได้
พี่มองหาหนู
เล่นขอเบอร์ไอ้นี่ยังตำรวจอ่ะ
ไหนบอกก่อนใครไม่ได้หาหนุ่มให้หนูคนหนึ่งวัด
โอ้หาหนุ่มแล้ว
ตาดี
เล่นต้องโทรไปบอกเขาว่าเกิด
ไอ้อำนาจไหมไอ้อำนาจไหมเอาไอ้อำนาจไหม
อุ้ยหล่อไอ้บ๊อบคนนี้หล่อ
มันเล่นไม่มีเวลาคุกเล่นเหมือนว่าเล่นตอมอในคุกไงแล้วเวลาหมดแล้วมันก็ยังอยู่ในคุก
อำนาจ search ไปดิอำนาจ
อำนาจไหนอำนาจเจริญ
O
ไอ้นี่
M N A A T
ไอ้กาแฟกาแฟ
กาแฟไหมกาแฟไหม
กาแฟไหน
หนูชอบผู้ชายเบียวเบียวไหมล่ะ
เดี๋ยวลองแบบ
ไม่เอาค่ะ
บ้าชอบดูการ์ตูนอ่ะ
ชอบชอบว่างๆก็แปลงร่างชอบไหม
เบนเทนอ่ะ
เหี้ย
เข็มขัดเข็มขัดมาไรเดอร์เข็มขัดมาไรเดอร์
แนวเบนเทนหนูชอบไหม
เออเบนเทนอะแนวเบนเทนอะชอบปะนี่ไงก๊อปปี้ก๊อปปี้
ก๊อปปี้คนนี้
อะไร
เขาอยู่ไหนอ่ะ
ชอบนักแข่ง
อันนี้มีคนรู้ป่าวว่า
ไม่มีนะ
ฝั่งเขาใช่
ตรงนี้ใคร
โคตรไว
ไม่มีครับ
ออกไวมากเลยออกไวมากเลย
เออกูไปไวมาก
ไปไวจัดเลยไม่มี
นักแข่งอาวีชอบไหมนักแข่งอาวี
ไม่มี
ชอบด้วยชอบด้วยเป็นโค้ชเป็นโค้ชเป็นโค้ช
การเล่นดีไร
ใส่สูทใส่สูทโอ้ยชอบใหญ่
ใส่สูทเดินไหลไหลไหล
เดินยิ้มเดินยิ้มอ่ะเดินยิ้มอ่ะ
สวัสดีครับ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 
ไอ้น้องชอบแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวมา
เพลงแรปป่ะ แนววันแนววันมิว
วันมิววันมิว เอาคลิปไปดูเลยดีกว่าเอาคลิปไปดูเลยดีกว่า
ตายแล้วตายแล้ว
แนววัน
ไม่ชอบ
เพลงคาราโอเกะเก่งๆเงี้ยชอบไหม
หนูชอบเลย
โอ้โหแนวเราเลยใช่ไหมล่ะ
เนี่ยหนูก็ชอบร้องทั้งวัน
ที่ว่าน่าจะไม่ใช่ลักกี้ว่ะเราน่าจะชอบแก๊งอื่นก่อนแล้วนะ
น่าจะไม่ใช่
ไม่มีสักคนเลยเหรอ โอ้งอมบอกให้หาหนุ่มให้ก็หาไม่ได้
สวยสวยครับสวยหนูแค่ชมครับเป็นคนชอบชม
หนูมานะ
ชอบ
4 6 8 10
ชม
11